สวัสดีครับช่างคิวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวปืน แต่ละแบบนะครับ เดี๋ยวให้ดูปืนกันก่อนนะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นงาน CZ รางกลมตัวใหม่นะครับเพิ่งทำขึ้นมา ก็จะมีหลายแบบครับ ก็จะมีตัวราคาถูกด้านหลังนะครับ ตัวนี้งานราคาถูก สีขาวเนี่ยจะเป็น ชุด 1,500 นะครับ จะเป็นแกนสแตนเลสด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นแกนสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้เป็นสีขาวตัวราคาถูกนะครับ สีขาวตัวราคาถูกแต่ว่าใส่ปีกนะครับ ใส่ปีกใส่ให้ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มตามราคาปีกนะครับ เนี่ยครับ จะใส่ปีกเพิ่มก็ใส่ให้ได้นะครับ ถ้าจะใส่เป็นไกเซฟเพิ่มก็ใส่ให้ได้นะครับ ก็คิดขึ้นราคาขึ้นมาตามราคาอุปกรณ์นะครับ แต่ตัวถ้าเป็นตัว standard มัน เนี่ยครับรุ่นนี้เป็นตัว standard มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว standard มันจะเป็นตัวแกนสแตนเลสนะครับ ตัวแกนสแตนเลสเนี่ยจะราคา 1,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ราคา 1,500 นะครับ เนี่ยครับทั้งหมด ส่วนตัวนี้นะครับก็เพิ่มตามราคาปีกนะครับ บางคนก็ใส่ปีกสแตนเลสนะครับ ราคามันคนละราคากันนะครับ ถ้าใส่ปีกสแตนเลสก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งถ้าใส่ปีกเหล็กก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ใส่ safe ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเพิ่มขึ้นมาตามราคาอุปกรณ์นะครับ นะครับ ส่วนตัวงานก็จะเป็นงานไม้สนนะครับ งานไม้สนนอกเคลือบ ไม่ได้ย้อมนะครับ เคลือบสดตัวนี้ เคลือบลายไม้ธรรมชาตินะครับ ไปทีละตัวไปทีละตัวนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานย้อมนะครับ เป็นงานย้อมถ้าเป็นชุดงานย้อมขึ้นมา ผมก็จะใส่เป็นรางแข็ง เป็นรางสีชานะครับ แล้วก็มันจะหนากว่ารางสีขาวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นชุดไกเซฟเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดของมันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนจะเปลี่ยนใส่ชุดสแตนเลสก็เปลี่ยนได้นะครับ ใส่เป็นปีกสแตนเลสหรือว่าเป็น เซฟสแตนเลสก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มราคาขึ้นมาตามราคาอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 นะครับ นี่ครับ ชุดนี้เลยนะครับ 2,500 ก็จะมีให้ครบชุดพร้อมยิงนะครับ ลูกดอก 2 ลูกยาง 1 เส้นนะครับ ยาง 1 ชุดเอาไปพร้อมยิงเลยนะครับ แล้วก็กระบอกเอ็นนะครับ ส่วนใครที่จะเอาไปติดรอกหรือว่าอะไรก็สั่งเพิ่มได้นะครับ รอกผมหาจัดหาให้ได้นะครับ รอกก็มีนะครับ รอกขายึดรอกพวกนี้ก็มีนะครับ แต่ชุดนี้มันจะเป็นยึดติดตรงด้านข้างเลยนะครับ ยึดติดกับไม้เลยนะครับ พวกนี้จะเป็นงานที่เอาไปยึดติดกับไม้เลยนะครับ ถ้าจะใส่รอกนะครับ ตัวนี้ราคา 2,500 นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดตามนี้เลย เป็นชุดมีเซฟ ปีกค้างคาวนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นตัวย้อมลายนะครับจบไปนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นมือสอดนะครับรุ่นมือสอดตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับมันยังไม่ได้ประกอบนะครับก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู หลายๆคนที่ติดตามผมอยู่ก็คงจะเห็นนะครับรุ่นมือสอดมันจะเป็น งานมือสอดแล้วก็จะเป็นไกมี safe นะไกมี safe เป็น safe สแตนเลสนะครับเป็นชุดถ้าเป็นชุดมือสอดนะครับมันจะไม่มีพวกงานเหล็กนะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงานใหม่ของช่างคิวนะครับเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ ชุดนี้ก็จะเป็น safe เป็นชุดสแตนเลสทั้งหมดแล้วครับเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะครับ เป็นงาน รางอลูมิเนียมกลมนะครับรางอลูมิเนียมกลม ทรง CZ นะครับตัวนี้ ที่ยึดกระบอกเอ็นเราก็จะใส่เป็นแบบนี้ให้นะครับถ้าเป็นตัวรางกลมนะครับ เป็นรางกลม เนี่ยครับ สวยๆนะครับ นะครับ งานพวกนี้เราจะถอดแบบออกมานะครับจากปืน CZ เลยนะครับ ผมเอา ท้าย CZ มาระยะช่วงท้ายช่วงคอนะครับแล้วก็ช่วงปลายมันจะถอดแบบออกมาจากปืน CZ เลยนะครับขนาดเดียวกันเลยนะครับความยาวของพันท้ายนะครับถอดแบบออกมาจากปืน CZ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ถอดแบบออกมาจากปืน CZ เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ มีเซฟนะครับ ส่วนที่ใส่ให้ไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวยึดกระบอกเอ็นก็จะเป็นตัวเหล็กนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบตัวนี้นะครับก็ถอดผมใส่เป็น ตัวชุดท่อให้ก็ได้นะครับมันก็จะไม่เกะกะนะครับ ส่วนตัวผมสำหรับผมถ้าเกิดผมใช้เองผมก็จะไม่ใส่แบบนี้นะครับมันไม่รู้มันดูเกะกะนะครับผมจะใส่แบบติด เป็นท่อนะครับติดปลายแบบนั้นนะครับ ติดท่อกระบอกเอ็นติดปลายแบบนั้นเลยนะครับที่ผมใช้เองนะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วน ชุด CZ พวกนี้ผมจะติดเป็นแบบนี้ให้หมดนะครับทุกตัวนะครับชุด CZ รางกลมเนี่ยครับ นะครับ ไอตัวนี้เป็นงานตัวต้นแบบนะครับมันไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ตัวนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะครับตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีรอยตำหนินะครับตรงนี้ คือตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้เทสให้ดูนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันงานมันจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับ จะเอาไปเทสให้ดู ก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเนี่ยครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ เนี่ยครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนี่พิมพ์ให้เต็มนะครับตอนนี้เพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับมีต้องไปเข้าไปกดติดตามดูนะครับดูผลงานแล้วก็ดูเครดิตนะครับ <coughs> เครดิตในการซื้อขายนะครับก็มีอยู่ครับมีหลายๆคนที่ซื้อไปนะครับแล้วก็เขาก็ส่ง ภาพ งานเรากลับมานะครับไปยิงได้ปรุงได้ปลามีผลงานเขาก็ส่งกลับมาให้เราดูนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ลงนะครับส่วนมากจะลงเป็นงานซะมากกว่านะครับนี่ครับ ก็เข้าไปติดตามได้นะครับในการสั่งซื้อนะครับแนะนำให้เป็น add ไลน์นะครับไม่แนะนำให้โทรนะครับการโทรเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าในการสั่งซื้อต้องสั่งทางไลน์หรือว่าทาง Facebook นะครับท่านจะได้มีหลักฐานเราคุยอะไรกันจะได้มีหลักฐานอยู่ในนี้นะครับจะได้เห็นทุกอย่างนะครับว่า สั่งอะไรอะไรมันจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันทีหลังก็แนะนำให้เป็นไลน์นะครับหรือว่า Facebook ตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวก็จะเป็น ผมยืนถือปืนยิงปลานะครับ ถือปืนยิงปลางานมือสอดนะครับแล้วก็มีปลานิลตัวหนึ่งนะครับตัวใหญ่อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยครับเพื่อนเต็มนะครับมันเพิ่มเพื่อนไม่ได้แล้วนะครับก็กดติดตามเอานะครับรอดูผลงานในนั้นก็ได้นะครับหรือว่าทาง Facebook ครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ